มาต่อกันที่รักบี้ทีมชาติไทยครับ เตรียมลงแข่งขันรักบี้ เจ็ด คนเอเชียซีรีส์สนามสุดท้ายที่ประเทศไทย โดยทีมหญิงเนี่ยตั้งเป้าอันดับที่ สาม ส่วนทีมชายตั้งเป้าอันดับที่ ห้า ไปติดตามได้จากรายงานครับ
สุดสัปดาห์นี้ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดศึกรักบี้ เจ็ด คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย หรือศึกเอเชียรักบี้เซเว่นซีรีส์สนามสุดท้ายที่สนามกีฬาบุญญจินดา โดยมียอดทีมในทวีปเอเชียแบ่งเป็นทีมชาย แปด ทีมเข้าร่วม คือไทย ญี่ปุ่น จีน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เกาหลีใต้ มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง ทีมหญิง แปด ทีมประกอบไปด้วยไทย จีน ญี่ปุ่น คาซัคสถาน ฮ่องกง สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สิงคโปร์ มาเลเซีย ซึ่งที่ผ่านมาศึกเอเชียรักบี้เซเว่นซีรีส์แข่งมาแล้ว สอง สนามที่ประเทศเกาหลีใต้กับที่ประเทศจีน นอกจากนี้ยังเป็นศึกที่เฟ้นหาทีมจากทวีปเอเชียไปแข่งขันรายการระดับโลกอย่าง World Series สำหรับผลงานของทีมหญิงทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของโยเฮ ชิโนมิยะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่น ซึ่งถือว่าเป็นยอดทีมของทวีปเอเชีย สนามแรกที่เกาหลีใต้จบอันดับที่ สี่ สนามที่ สอง ที่จีนจบอันดับที่ สาม ส่วนทีมชายซึ่งแข่งขันรายการนี้เป็นครั้งแรก สนามแรกจบอันดับที่ ห้า สนามที่ สอง จบอันดับที่ เจ็ด เป้าหมายในสนามสุดท้าย ทีมชายต้องจบในอันดับที่ ห้า ให้ได้เป็นอย่างน้อย ส่วนทีมหญิงจะต้องจบอันดับที่ สาม เพื่อคว้าสิทธิ์ไปเล่น Challenge Series เพื่อคัดเลือกทีมไปสู่ World Series ต่อไป
คือคือเป้าหมายจริงๆอ่ะครั้งนี้สำคัญที่สุดสำหรับเรา ถ้าเราได้อย่างต่ำที่สามนะเรามีสิทธิ์ได้ที่ไป Challenge World Cup นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนปีที่แล้วที่เราได้ไป Challenge สามประเทศเมืองนอกหมด เพราะฉะนั้นเราก็จะมีประสบการณ์มากขึ้น ทีมก็จะเดินได้อีกนะครับ
เรามีถึง เจ็ด คะแนนนะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าทีมชายเนี่ยน่าจะได้อยู่ต่ออย่างแน่นอน แต่ยังไงก็ตาม สำหรับทีมชายเนี่ย <coughs> ความหวังนะครับก็คุยกันแล้วต้องไม่ต่ำกว่าที่ห้า
นอกจากการแข่งขันแล้วในห้วงเวลาเดียวกัน ประเทศไทยยังได้รับความไว้วางใจให้เป็นสถานที่จัดประชุมรักบี้เอเชีย ซึ่งชาติสมาชิกทั้งทวีปเดินทางมาประชุมเพื่อเลือกตั้งประธานสหพันธ์รักบี้คนใหม่
นี่ก็เป็นครั้งที่สองในเรื่องของการประชุมในเรื่องของการ ให้ความสำคัญกับกับประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การจัดการแข่งขันเป็นครั้งที่สามนะแล้วก็พี่เซ็นสัญญาไปอีกสามปีติดต่อกันนะนั่นนั่นคือนิมิตหมายที่ดีว่าหนึ่งก็เห็นศักยภาพของประเทศชาติเขาเห็นศักยภาพของสมาคมรักบี้ไทยนะครับที่มีความพร้อมในการจัดการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงแรมที่พักเรื่องอาหารการกินนะครับเรื่อง Land of Smile พวกเรายิ้มแย้มนะครับ welcome อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นครั้งนี้ถือว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อให้ World Rugby เองหรือเอเชียรักบี้เองเห็นศักยภาพที่แท้จริงของเราไม่ว่าในเรื่องของ Facility ต่างๆของบ้านเราประเทศชาติเราความพร้อม ทุกอย่างของนักกีฬาของกรรมการสมาคมทุกท่านครับ
จะเห็นได้จากความพยายามพัฒนาองค์กรของสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ทั้งในสนามและนอกสนาม จึงทำให้วงการรักบี้เอเชียไว้วางใจประเทศไทยนำนักกีฬาเจ้าหน้าที่กองเชียร์ต่างชาติเดินทางมาสู่บ้านเราสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้เจริญเติบโตได้จำนวนไม่น้อย ทีมข่าวกีฬา รายงาน